ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนี่เอาเลิกด้วยนะวันนี้เราจะยกแผงโซล่าเซลล์ขึ้นไปบนชั้นสามนะครับ ที่ทำโครงไว้ เราจะใช้วิธีการเอารถเครนยกขึ้นไปนะครับเพราะว่าคนยกขึ้นไม่ไหวแน่ แผงเป็นยี่ห้อจิงโกะนะครับห้าร้อยแปดสิบห้าวัตต์ วันนี้ใช้คนเยอะหน่อย ไอ้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าหลังไม่ดี อ่ะขึ้นไปแล้วนะครับ
ก็เลย ไปเลย ไม่ไหวแล้วไปสองคน ไปสองคน
ใช้วิธีการยกขึ้นทีละห้าแผ่นนะครับ
ของแผงกูหน่อยไม่ได้ยก
ไปแล้ว ส่วนรถเครนที่จังหวัดพิษณุโลกก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ฝนเครน เดี๋ยวผมถ่ายเบอร์โทรให้ อ่ะเบอร์โทรจะอยู่ด้านนี้นะครับ อ่าเผื่อใครติดต่ออยากเอาไปยกแผงนะครับเบอร์โทรที่ตรงนี้เลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ ห้า เก้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม ห้า เก้า สอง สอง ห้า นะครับผม ขึ้นไปแล้วครับห้าแผ่น
นักร้องไง
ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วครับห้าแผ่น ทั้งหมดยี่สิบสี่แผ่นก็น่าจะประมาณ กี่เที่ยวห้าเที่ยวนะครับผม เที่ยว ห้าเที่ยว คนยกแผงวันนี้ก็จะมีหลักๆเลยก็มีสายแทงสายดัน
สายแทงสายแดกสายนอน
<laughs> สายแดกสายนอน <laughs> มาครบทีมนะครับผมเอ๊ยยังขาดสายสายอีกสายนึงอ่ะ
สายกินสายกิน
อ๋อสายกินสายกินไม่ได้มาอันนี้สายแทงสายดัน
สายกินท้องเสีย
อันนี้สายนอน เออ อันนั้นมาสายทุกวัน
สายเสมอ
<laughs> สายเสมอ
คุณนายสายเสมอ
อันนี้รถเคนในตำนานที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเพราะว่ายกมาหลายงานละ
อ่า
เบอร์โทรผมถ่ายให้ไปเรียบร้อยแล้วสามารถติดต่อได้นะครับ ไม่มีค่าในหน้าหรอก <laughs> อันนี้
มีแต่ค่าเบียร์เหรอ
อันนี้เจ้าของรถเครนนะครับนี่ นี่เจ้าของรถเครนเลย รถเครนมีอยู่กี่คันนะพี่
สี่ครับ
สี่คัน อ่าคันคันใหญ่กี่ตันนะ
ยี่สิบห้าตันครับผม
ยี่สิบห้าตันนะครับสามารถยกธนาคารได้ทั้งหลังเลยนะครับ
เอาธนาคารเลย
เอาก็กะกะแบบยกทีเดียวแล้วรวยไปเลยไง อ่ะเดี๋ยวเราทำการยกชุดที่สองขึ้นนะครับ
ไหนไหนจับได้ไหม
เรื่องการยกก็ต้องระวังนะครับอันนี้ก็จะมีสายของเขาเลยนะสายของรถเครนนะ อันนี้มันจะเหนียวนะครับผม
โอ้ยหลีจับสิหลี เออ
ถ้าเอาเชือกเราธรรมดาไปก็พรวนู่นแหละ ลงหลังคาไม่ถึงหลังคาหรอกเสาไฟก่อน
แข็งแข็งก่อน
อ่ามันก็จะรัดขึ้นนะครับรัดขึ้นอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูการยกอีกหนึ่งรอบ
ยังไหม
มันจะร่วงไหม
ยังไหมเนี่ย
อ่าไปแล้วครับ
ไปไหนไป
เดี๋ยวต้องไปเอาแผงในป่ามานะครับเอามาเพิ่ม อันนี้ขึ้นไปสิบสองแผงละ รอบที่สองขึ้นไปเจ็ดแผง ดูความสูงนะถ้าคนยกไปนี่ก็ อ้วม แผงรุ่นนี้ความกว้างอยู่ที่เมตรสิบสามยาวสองเมตรยี่สิบแปด การขับรถเครนก็สำคัญนะครับต้องมือนิ่งๆนะ เพราะยังไม่ได้เวลา <laughs> ยังไง อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาคนขับรถเครนด้วยคนนี้ขับเก่งขับเก่งที่สุดในจังหวัดพิษณุโลกแล้ว
กินเหล้าก็เก่ง
อ่ะกีฬาก็เก่ง <laughs> อันนี้นะครับ เห็นไหมครับตาไม่กระพริบเลยนะเวลาขับอ่ะ
เมาเอาตาม
<laughs> ตาไม่กระพริบเหมาเปล่างั้น <laughs> อ่าขึ้นไปชุดที่สองนะครับผมทั้งหมดสิบสองละยังเหลืออีกสิบสองแผง เดี๋ยวเราต้องไปขนมาก่อน